สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบเดือนแปดสองศูนย์สองสาม เวลาออสเตรียประมาณ สิบเอ็ดจุดสามสี่ อ้อมพาพี่น้องมาขึ้นป่า มาเด้อพี่น้อง เฟซบุ๊ก ชาวเรียวทุกๆท่านมาเก็บเห็ดนำกัน ดอกที่หนึ่งมาแล้ว ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไป กับ กล้องตอนนี้ สะออนนำกันบ่พี่น้อง มึงดู โอ้ยคนน่ะ มันบ่แม่นอีหยังเลยมันตะสะออนเนาะ เบิ่ง โห เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย สะออนได้เนาะเว้าอยู่ผู้เดียวในป่าคือสะออนเจ้าของแท้เนาะ อุ้ย เนี่ยหนึ่งดอก เดี๋ยวค่อยไปตัดขาปิดมันไว้ ปิดไว้ให้ปีหน้าได้กิน ดอกที่สอง อุกปุกนี่ละแกงแซ่บ ค่อยมากรุ่นนี่ละ หาเฮ็ดนี่บ่ได้ไปขายเด้อ เอาไปกิน ผู้ใดสั่งกะสิขาย พูดแล้วล่ะ คันมีคนมาเอาก็ให้ฟรีเพิ่นคือเก่าละ มาเก็บมวนๆเอาความสนุกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ดอกที่สามกำลังโผล่ได้เนี่ย ดอกที่สามนี่ก็เอา ทรงมันสิเน่านะ สะอ่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ที่สุดของความใหญ่แล้วนะพี่น้องใหญ่ที่สุดเลย ไม่มีอีกแล้ว มีที่นี่ที่เดียว ป่าที่ค่อยมาหานี่คือดอกอวบแท้ ป๊าด ปิดไว้นะคะนี่ ปิดไว้นะคะ อันนี้ ปิดตรงมันไว้เด้อพี่น้องเด้อไปตัดขานำกันตอนไลฟ์สด <laughs> อุ้ย สะออน